สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicha Tarot นะคะ วันนี้นะเราจะมาอ่านไพ่ความรักความสัมพันธ์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมจะได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ โดยการอ่านในช่องของเราจะยึดตามหลักของตะวันตกนะคะ โหราศาสตร์ตะวันตก แต่ว่าวันที่อาจจะมีคลาดเคลื่อนกันบ้างในบางตำรานะคะ หนึ่งถึงสอง วันก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วแต่นะคะ อ่า แล้วแต่ว่า คุณจะเลือกยึดตามตำราไหนนะ ซึ่งวันที่มันต่างจากของไทยอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้ อ่า ถ้าสมมติคุณ เชื่อว่าตอนนี้คุณคือราศีกุม คุณสามารถดูได้นะคะ หรือว่าคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมเองก็สามารถดูได้นะคะ ในการอ่านไพ่ของเราเป็นการ general reading นะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมากๆนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์อาจจะเป็นของคุณ หรือว่าเป็นของฝั่งเขา หรือว่าเหตุการณ์มาสลับกันได้นะคะ ในการอ่านไพ่ของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม part นะคะ part แรกจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part สองจะเป็นคนโสดนะคะ ส่วน part สามจะเป็นคนมีคู่นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายนะคะ เดี๋ยวขอฝากช่องหน่อยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไป ดูดวงกันเลยนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ชาวราศีกุมนะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานะความสัมพันธ์ของคุณก่อน สถานการณ์ของคุณนะคะ Eight of Pentacles เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความพยายามเนาะ หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ <laughs> คุณคบกันด้วยเงินปะเนี่ย <laughs> มีเรื่องเกี่ยวกับ ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะ The Lover ขึ้นมา Choice มี Choice ด้วยในความสัมพันธ์นี้ Ten of Cups โอเค สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ นะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นมีค่อนข้างจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแปดเหรียญนะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงหนึ่งเหรียญ แล้วก็สองเหรียญ บ่งบอกว่าคนที่คุณกำลังดีลด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ให้ความหวังกับคุณ คนที่คุณดีลด้วยอาจจะมี commit อยู่แล้วด้วยซ้ำ เพราะว่ามี The Lover แล้วก็มีสิบถ้วยขึ้นมานะคะ คนที่คุณดีลด้วยเขาจะมองคุณไว้เป็น choice ตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาไม่สามารถทิ้งคุณได้ ขณะเดียวกันก็ทิ้งครอบครัวเขาไม่ได้เหมือนกัน คนที่คุณดีลด้วยอาจจะมีแฟนแล้วหรือไม่ก็แต่งงานแล้วด้วยซ้ำนะคะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากมาก แล้วก็เป็นไปได้ช้านะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้มีคนให้ความหวังอยู่เรื่อยๆนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ มีการให้ความสัมพันธ์เอ่ยให้ความหวังในความสัมพันธ์ว่าอ่ะเดี๋ยวจะมา commit ด้วยนะ เดี๋ยวจะพัฒนาความสัมพันธ์นะ เพียงเพื่อที่จะดึงให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ใครคนหนึ่งในที่นี้เห็นแก่ตัว เพื่อที่จะมีคนสองคนไว้ มีสองความสัมพันธ์ไว้ ไม่อยากจะปล่อยความสัมพันธ์ไหนไปเลย นี่แหละนะคะณสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณอาจจะเป็นตัวเลือก คุณอาจจะอยู่ในสถานะของ choice หรือไม่คุณเองนั่นแหละที่ดึงเขาไว้เพื่อเป็น choice นะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณอาจจะมี commit อยู่แล้ว แต่ว่าคุณดันไปพบเจอความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันคลิกมากขึ้น หรือว่ามันดีต่อใจอะแต่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันแทบจะ ไม่ได้เรียกว่ารักซะทีเดียว อาจจะมาด้วยเรื่องปัญหา อาจจะมาด้วยเรื่องผลประโยชน์ล้วนอาจจะมีการดีลธุรกิจกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูสิคะในฝั่งของเขาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ฝั่งของคนที่คุณดีลด้วยนะคะ คนราศีกุม คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เนี่ยเหมือนเขากำลังเริ่มต้นธุรกิจอะไรบางอย่าง แล้วเขาเองก็เหมือนขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะหนึ่งหนึ่งไม้สองไม้ Queen of Cups อืมเขามองคุณว่าคุณน่ะ The World โอเค โอเค เริ่ม get ละ King of Wands โอเค คนที่คุณกำลังดิวด้วยนะ เป็นชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นเลยนะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุดินนะ แล้วก็มีชาวธาตุน้ำด้วย แต่ว่าเป็นธาตุอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าเด่นๆคือกรกฎนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ชาวราศีมิถุนสี The Lover เนาะ ชาวราศีมิถุนคนที่คุณดิวด้วยนะ ตอนนี้สถานการณ์ของเขาเหมือนเขากำลังริเริ่มหรือว่าทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่สามารถ support เขาในเรื่องนี้ได้เห็นไหมไพ่ฝั่งคุณมันคือไพ่เหรียญที่ขึ้นมา ในฝั่งเขาเหมือนเขาจะมองคุณว่าคุณคือ คนที่สามารถ support เขาได้อะทั้งในเรื่องของด้านการเงินหรือว่าด้านความรู้สึกนะคะ เขามองว่าคุณดูแลคุณได้ หรือไม่คุณอาจจะไม่ได้ support ในเรื่องของการเงินเขา แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เขามีปัญหาเขาสามารถปรึกษาแล้วคุณสามารถให้คำปรึกษาหรือว่าดูแลทำให้เขา อ่า หลุดออกมาจากปัญหานั้นได้นะคะ The World คุณคือความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบอย่างหนึ่งที่เขาต้องการมีไว้ในชีวิตนะคะอ่าเขาค่อนข้างที่จะหลงใหลคุณมากเลยนะ King of Wands ค่อนข้างมี passion ในคุณค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วก็ เอาง่ายๆก็คือหลงคุณนะอืม ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่สิคะในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีกุม อ้าว The Date บางรายบางท่านอาจจะเกิดขึ้นแล้ว บางรายบางท่านอาจจะห่างกันด้วยซ้ำ Three of Cups เอ้ย Three of Pentacles Four of Cups Nine of Swords Seven of Cups โอเคค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเนาะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณจะถูกหยุดชะงักเพราะอะไรคุณรู้สึกว่าคุณถูก ตักตวงความ ตักตวงผลประโยชน์มากเกินไปแล้วคุณรู้สึกว่า เอ๊ะมันใช่ความรักจริงๆไหมหรือว่ามันเป็นความรู้สึกเขาเคยรู้สึกดีๆกับคุณไหมหรือมองคุณเป็นแค่ ที่ หาผลประโยชน์เท่านั้นดังนั้นคุณเหมือนเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ลงไปนะคะแต่ถามว่าจบลงจริงไหมไม่ไม่จริงค่ะคือเขาจะมีการติดต่อกลับมาเพราะเขายังอยากมีคุณอยู่สามเหรียญเขาจะมีการติดต่อกลับมาถ้าตอนนี้คุณเลิกที่จะหันหลังให้เขาหรือว่าหยุดชะงักความสัมพันธ์ไม่ติดต่อเขาไปในช่วงเดือนมีนาคมจะมีการติดต่อกลับมานะคะอาจจะกลับมาพูดคุยในเรื่องของอ่า อาจจะมา เหมือนเอาเรื่องการงานอะมาบังหน้าหรือว่าเรื่องการเงินมาบังหน้ามาขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเดือนนี้ ผู้อ่านมองว่าคุณราศีกุมนะจะไม่ได้สนใจการติดต่อของเขากลับมาดูเหมือนว่าพอแล้วคุณรู้สึกว่ามันมันเครียดมามากพอแล้วแล้วคุณก็เลือกที่จะไม่สนใจอีกอย่างหนึ่งในเดือนมีนาคมจะมีตัวเลือกอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณค่อนข้างเลือกค่อนข้างเยอะดังนั้นคุณก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจเขาละปล่อยวางทิ้งเขาไปเลยนะคะทีเนี้ยเรามาดูสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะ The Temperance เยียวยาจิตใจเยียวยาตัวเอง Page of Cups สิบดาบ ถ้ามันเจ็บพอแล้วไพ่อยากบอกว่าถ้ามันเจ็บพอแล้ว ก็จงเยียวยาตัวเองและเดินออกไปข้างหน้าไม่รู้หรอกว่าเดินต่อไปข้างหน้าจะเจอสิ่งที่ดีกว่าไหมแต่การที่ออกไปข้างหน้าเพื่อจะเยียวยาตัวเองออกไปจากความเจ็บปวดเนี้ยมันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นเติบโตมากขึ้นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นมันจะถูกเยียวยาไปด้วยกาลเวลาหรือว่าการออกไปพบเจอสิ่งใหม่ๆออกไปอออกไปจากสภาสภาวะแวดล้อมเดิมๆอะค่ะจะทำให้คุณสามารถฮีลลิ่งตัวเองได้มากขึ้นนะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวกุมนะคะโอเคทีนี้เรามาต่อกันที่คุณคนโสดกันเลยเดี๋ยวขอ เก็บไพ่กันก่อนนะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ผู้อ่านใน description box ได้เลยนะจ๊ะ โอเคมาต่อกันที่คุณคนโสดค่ะขอดูสถานการณ์คุณคนโสดชาวกุมหน่อยค่ะ เครียดอีกละทำไมชาวกุมเครียดจังเลยอะทุกสถานะเลยหรือเปล่า The Fool คุณคนโสดก็ยังเป็นคุณคนโสด เหงานะแต่ก็ได้อยู่ The Chariot ช่วงนี้คุณจะเดินทางไปไหนไหมเอ่ย The Hierophant และ Six of Cups โอเคค่ะสำหรับคุณคนโสดนะในช่วงอ่าเนี้ยนะในช่วงเนี้ยสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ดูเหมือนคุณจะมีความความเครียดแหละอาจจะเหงาเหงานะคะเป็นลักษณะคลิกเหงาเหงา เศร้าๆแต่ว่าก็อยู่ได้อยู่ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่ได้นะคุณโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง The Chariot แล้วก็ The Hierophant ดูเหมือนคุณจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของ การศึกษาหรือว่าหน้าที่การงานอาจจะไป take course ระยะสั้นอบรมอะไรบางอย่างออนไลน์นะคะหรือว่าจะมีเกณฑ์การเดินทางนะ Six of Cups ขึ้นมาบอกว่าคุณกำลังคิดถึงอดีตที่เคยทำให้คุณมีความสุขแต่คุณรู้ว่าคุณไม่สามารถที่จะดึงมันกลับมาได้แล้วคุณมีแต่จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเหมือนคุณปลงแล้วอะกับเรื่องในอดีตนะคะงั้นเรามาดูสิคะในอดีตคุณเจออะไรกันมาบ้างคะคุณราศีกุม คนโสด อืมภาษาสถานะที่มันไม่ชัดเจนกลับไปกลับมา เหรอ เออ แพ้คนเก่า ซะงั้น เออแพ้คนเก่า Choice Seven of Pentacles ดูเหมือนคุณน่ะออกมาจากความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ชัดเจนอะไม่กระเตื้องเลยใครบางคนที่คุณเคยดีลด้วยอะค่อนข้างที่จะยังลืมอดีตไม่ได้ดังนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่า คุณกลับมารักตัวเองดีกว่าในเมื่อเขาไม่ได้สนใจ คุณแบบที่คุณเป็นคนคนนั้นอาจจะเข้ามา take action กับคุณเพียงเพราะว่าคุณอาจจะเหมือนคนในอดีตของเขาหรืออะไรแต่ทีนี้มันมีปัญหาว่าเขาลืมอดีตไม่ได้นะคะการที่จดจำอดีตไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแต่ว่าอย่าให้อดีตมันมามีผลกับปัจจุบันนะคนที่เป็นปัจจุบันนะคือเขาจะอยู่ตรงไหนถ้าคุณไม่ได้เคลียร์พื้นที่ไว้ให้เขาถ้าคุณไม่พร้อมที่จะเคลียร์พื้นที่ก็ไม่ควรมาดึงใครเข้าไปนะคะนั่นแหละคือสิ่งที่คุณคิดนะคะสิ่งในที่ผ่านมาทำให้คุณเลือกที่จะมาโฟกัสที่ตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองในเมื่อเขามองว่าคุณไม่ได้เท่าคนเก่าคุณกลับมารักตัวเองดีกว่านะคะแล้วคุณก็เหมือนจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็คุณมองว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ได้พัฒนาเลยแล้วคุณก็มองว่ามันฉาบฉวยมากเลยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณก็เลยไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินการพัฒนาตัวเองเหมือนในปัจจุบันเหมือนไพ่แถวแรกที่บอกนะคะทีนี้เรามาดูสิคะว่าในเดือนมีนาคมคุณคนโสดชาวราศีกุมจะเป็นยังไง อืม King of Pentacles การมาของ การมาของคนเก่า คุณหนีเขาไม่พ้นน่ะเออเขายัง เขายังต้องการคุณอยู่เหมือนเขาจะจะตระหนักได้ถึงอะไรบางอย่าง เขาห่วงคุณมากเลย เออเอาอะไรก็ไม่รู้ คนคนนี้การกลับมาของคนเก่าชัดมากไม่มีคนใหม่เลยเป็นคนเก่าที่เขารู้สึกว่า เพิ่งมารู้ว่าคุณคือ คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเขา เห็นไหมไพ่คู่ King of Pentacles Queen of Pentacles เขาได้ตระหนักรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการมีคุณอยู่นะคะ พอไม่มีคุณอยู่แล้ว เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะ เขาก็เลยเหมือนจะเดินหน้ากลับเข้ามาหาคุณ แต่ว่าจะค่อยๆกลับเข้ามานะคะ เขามองว่า คุณคือคนสำคัญที่ไม่ควรปล่อยไป เขามาตระหนักรู้เมื่อห่างกันนะ เมื่อไปอยู่กับตัวเองแล้วคิดพิจารณาดีๆ เขารู้ว่าคุณคือ คนที่ไม่สามารถปล่อยไปได้จริงๆดังนั้นเขาเลยจะกลับมานะจ๊ะ ชาวราศีกุมการกลับมาของคนเก่า แต่ว่าไม่ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะกลับมาทำให้คุณอึดอัดนะ เขาจะค่อยๆกลับมา อาจจะติดต่อกลับมาแบบ ทักทายบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าเขารู้เรื่องทุกความเป็นไปของคุณเลยนะ เนี่ยเขามองคุณอยู่ไกลๆ แล้วก็แอบหึงแอบหวงคุณ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ารู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะ The Judgment ขึ้นมา รู้แหละว่าตัวเองผิด ตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบจะรอโอกาสเฉยๆ เพื่อที่จะกลับเข้ามาหาคุณแล้วก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ โอเค เรามาดูสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง Four of Cups The Sun และ Nine of Cups ไพ่อยากจะบอกคุณว่าอะไร ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ได้สนใจเขาคนนี้ก็มองผ่านไปค่ะ คุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ The Sun ขึ้นมาอนาคตที่ดีรอคุณอยู่นะคะ The Sun Nine of Cups คุณอาจจะรู้สึกเหงาบ้าง แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่า เมื่อไหร่ที่คุณกลับมามีความสุขกับตัวเอง คุณจะสามารถเติมเต็มอีกหนึ่งถ้วยที่ขาดหายไปของคุณได้ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งใครนะคะ เขาอาจจะมีการหยิบยื่นถ้วยอะไรบางอย่างมาให้คุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการแล้ว คุณเบื่อแล้วกับความสัมพันธ์ที่ต้องไปไปกลับกลับแบบนี้ คุณสามารถเลือกได้ เลือกที่จะเดินจากไป เลือกที่จะไม่สนใจการกลับมาของเขา เลือกที่จะมาให้ความสุขกับตัวเอง ทำให้ตัวเองมีคุณค่า และเมื่อนั้นนะคะ เมื่อคุณ เติมความรู้สึกความสุขให้ตัวเองได้เต็มที่ เมื่อนั้นจะมีคนเข้ามาหาคุณ จะมาแบ่งปันความรู้สึก อาจะมาแชร์ความรู้สึก ที่คุณกับเขามีร่วมกันให้มากยิ่งกว่ายิ่งกว่าเดิม คุณจะรู้สึก fulfill จากตัวคุณเอง และจากการเติมเต็มของอีกคนหนึ่งที่เข้ามา ไม่ต้องห่วงจะมีคนเข้ามาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติ คุณยังต้องการคนเก่า อันนี้ก็ไม่ได้ว่านะคะ คุณสามารถเลือกได้เนาะ เพราะว่าอีกหนึ่งคืออย่างหนึ่งคือเขาเองก็เพิ่งตระหนักรู้ได้ว่าคุณคือคนสำคัญ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเจ็บกับความสัมพันธ์และพอแล้วกับความสัมพันธ์นี้คุณสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะทำยังไงต่อนะคะ เราจะไม่ไกด์ให้กันเนาะ เพราะว่าแต่ละคนมีเวของตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณคนโสด เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะ ชาวราศีกุมนะ ชาวราศีกุมภ์คนมีคู่นะคะ สำหรับ part ของคนมีคู่นะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าสมมติคือคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในความสัมพันธ์รักกันดีมีความสุขไม่ต้องดูก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะถ้าสมมติแบบเวลาเราอ่านแล้วมันออกมาเป็น negative อะคุณจะกลับไปนอย แล้วคุณจะไปพานไปทำให้มีปัญหากันในความสัมพันธ์ ดังนั้นถ้ามีความสุขดีอย่ามาโฟกัส หรือว่าอย่าไปโฟกัสในเรื่องที่มันแย่ๆนะคะเนาะถ้าใครดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าใครมีปัญหาก็เข้ามาดูได้ค่ะ มารับฟังเป็น guideline เฉยๆนะคะ โอเค มาดูสถานการณ์ของคนมีคู่สิคะอ๋อโอ สองถ้วย อืม Two of Cups คนมีคู่ คนมีคู่ยังไง Five of Pentacles Six of Pentacles Three of Wands และ The Hangman ในความสัมพันธ์นะ มันมีความรักอยู่ในนี้ แต่ว่าเพราะว่า มันเหมือนว่ามีใครในที่เนี้ย เป็นคนที่วิ่งตามอีกฝ่ายหนึ่ง อีกคนนึงก็ดูไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า มันคบกันมานาน หรือว่าใครบางคนเคยชินกับการที่ถูกเป็นคนตามใจ เอ้ย เป็นคน เป็นคนถูกเอาใจอะค่ะ มันก็เลยทำให้ใครบางคนในที่เนี้ยเหนื่อยแหละที่จะวิ่งตามนะคะ อยากจะไปแต่ก็ไปไม่รอด เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังรู้สึกรักอยู่ตรงเนี้ย เออ ในความสัมพันธ์สถานการณ์ของคุณในตอนนี้อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ทำให้คุณต้องวิ่งตาม คุณรักเขาอะไปไหนก็ไปไม่รอดยังคงรอคอยเขากลับมานะคะ อยู่ในนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพื่อรอคอยเขานะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ในฝั่งคู่ของคุณสิคะเป็นยังไงคุณคนโสด เอ้ยไม่ใช่คุณคนมีคู่นะ Queen of Pentacles <clears throat> The Date Ace of Cups Three of Pentacles Page of Wands โอเค สำหรับฝ่ายในคู่ของคุณนะ เขาก็เข้าใจแหละความเป็นตัวตนของคุณ คุณอาจจะเป็นลักษณะของคนเอาแต่ใจ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณดูเหมือนจะชะงักกันไปนะ แต่ถามว่าจบไหมไม่จบนะ อ่า เขาตอนนี้เขาเองก็นิ่งเหมือนกัน คุณมี The Hangman เขามี The Death ต่างคนต่างนิ่ง The Death คุณอาจจะดีลกับคนที่อยู่ในราศีพิจิกนะคะ The Death ออกมานะคะ เขาเองก็นิ่งนะ เขายังให้ <coughs> ขอโทษค่ะ เขาเองอ่ะก็คือเข้าใจในความเป็นตัวตนของคุณนะคะ แต่ว่าเขามองว่าคือถ้ายิ่งปล่อยให้คุณเอาแต่ใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะเป็นเด็กที่ไม่รู้จักตัว เขาก็เลยนิ่งอยู่ในพื้นที่ของเขาเพื่อให้คุณเองก็ได้ไปกลับไปคิดทบทวนนะคะ เขารอคอยการกลับมาพูดกลับมาคุยกับคุณอยู่ หนึ่งถ้วยตรงนี้เขายังคงรักคุณเหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอยากให้คุณได้ อ่าไตร่ตรองแล้วก็คิดดูถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อน แต่อีกไม่แต่ว่าเขาคือ plan จะกลับมาอยู่นะสามเหรียญ plan ที่จะกลับมาพูดกลับมาคุย กลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังดูดูอยู่นะ แต่ว่ายังไม่กลับเข้ามานะอาทีนี้เรามาดูแนวโน้มสิคะในเดือนมีนาคมจะเป็นลักษณะยังไง แนวโน้มในเดือนมีนาคม The Sun คนมีคู่ โอเค Five of Swords Six of Pentacles The Temperance โอเค โอเค โอเคจ้ะที่รักอ่า Knight of Swords โอเคค่ะสำหรับคนมีคู่นะ ก็เหมือนอย่างที่บอกนะปัญหาของคุณตอนนี้คือมันเป็นปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจกัน เรื่องของการเอาแต่ใจคนนึงให้ความ คนนึงเอาแต่ใจมากเกินไป ส่วนอีกคนนึงก็ตอนนี้เหมือนจะนิ่งๆกันไปนะ แต่ว่าสถานการณ์ในเดือนมีนาคมจะคลี่คลายนะ สิ่งที่คุณตึงๆมึนๆตึงๆใส่กันเนี่ย มันมี The Sun ขึ้นมานะ Five of Swords ขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้มันจะได้รับการคลี่คลาย คุณทั้งคู่จะได้รับความยุติยาความยุติไม่ใช่ ขออภัยค่ะ ความยุติธรรมนะ จะมีการเยียวยานะคะ จะมีการกลับเข้ามานั่นแหละค่ะ ไม่ต้องห่วงนะสำหรับคนมีคู่จะมีการกลับเข้ามานะคะ Knight of Swords ขึ้นมากลับมาครั้งนี้จะคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้นนะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ จะมีการเยียวยาแล้วก็ให้ความยุติธรรมแล้วก็มอบความสุขให้แก่กัน ปัญหาที่เคยมีปัญหาจะได้รับการคลี่คลายนะคะ โอเค เรามาดูสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างคะคนมีคู่ แนะนำอะไรบ้างจ๊ะ Ace of Cups นะคะ The Judgment และ Five of Cups ไพ่อยากจะบอกคุณว่า อ่า ตอนนี้ถ้าสมมติมัน ตึงๆ แน่นๆ ตึงๆ อยู่กลับเดินออกไปก่อน พักความสัมพันธ์นี้ไปก่อนนะ แต่ว่ามันไม่ใช่การไปอย่างถาวร มันคือการเดินจากไปเพื่อที่จะไปคิดทบทวนนะคะ ว่าการหาการที่ปัญหาของเราคืออะไรนะคะ เหมือนอย่างที่บอกเนาะ The Judgment ออกมานะคะ บอกว่ายังไงคุณก็ไปไหนกันไม่พ้นหรอกค่ะ สุดท้ายมันก็จะวนเวียนกลับมา เพราะว่าคุณน่ะ ยังคงมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันมีปัญหาไม่เข้าใจกันเฉยๆ ดังนั้นถ้าสมมติมันตอนนี้มันรู้สึกตึงก็ให้ไปพักก่อน พักก่อนนะจ๊ะที่รักพักก่อนแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันนะคะ เพราะต่างคนก็ไม่ได้ได้ไม่จากหน้าไพ่คือไม่ได้มีใครต่างคนต่างยังคงยึดความรู้สึกที่มีต่อกัน มันยังคงมีไพ่สองถ้วยไพ่หนึ่งถ้วยพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณทั้งคู่ไม่ยอมคุยกันแค่นั้นเอง อาจจะเป็นด้วยว่าอารมณ์มันยังคลุกรุ่นกันอยู่นะคะ ดังนั้นก็พักกันก่อนเนาะ เบรกความสัมพันธ์แป๊บนึงกลับไปคิดไปทบทวนแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันนะคะ โอเคเนาะไม่มีปัญหาอะไรมากนะคะ เป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกัน เหมือนอย่างที่บอกในทุกๆครั้งการที่ คนสองคนมีความสัมพันธ์อ่าหรือว่าคบกันนะคะ มันก็มีต่างคนต่างที่มาเนาะแบบ คุณเกิดมาแบบอ่าถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้ อีกคนนึงโตมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ การมาอยู่ด้วยกันมันจะต้องมีการปรับจูนนะคะ การทะเลาะกันไม่ใช่ว่าทะเลาะเพื่อแตกหัก การเราใช้การทะเลาะเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา เพื่อหาจุดสมดุลระหว่างกันนะคะ ทีนี้มันอาจจะมีอารมณ์มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แต่ว่าคือเราจะมีอารมณ์ก็ได้ เพราะว่าคือ ในช่วงที่เราทะเลาะกันนะเราก็อาจจะเออมีแบบ เนาะความเป็นตัวตนอะอีโก้ของแต่ละคนอะแต่ว่าคือพอผ่านไปสักระยะหนึ่งเราจะเริ่มคิดได้เมื่ออารมณ์เย็นลงนะคะ สติมาปัญญาจะเกิดนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ เพราะว่าอารมณ์มันยังอยู่เหนือเหตุผลอยู่ แต่ว่าการ take a break ของคุณทั้งคู่ อีกไม่นานมันจะทำให้คุณคิดได้นะคะ แล้วก็จะกลับมา หาจุดสมดุลระหว่างกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มองไว้ว่าจำไว้ว่าไพ่ The Sun ขึ้นมาในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม คุณจะมีความสุขสิ่งที่เคยมืดมิดหรือว่ามืดมนตึงๆกันไว้มันจะถูกคลี่คลายนะจ๊ะแสงสว่างจะกลับมานะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณคนโสดชาวราศีกุมอ๋อไม่ใช่คนมีคู่ชาวราศีกุมนะคะ แต่ก็ให้กำลังใจในทุกสถานะละค่ะ ทุกคนทุกสถานะมีปัญหาเสมอ แต่ว่ามันมีทางออกเสมอนะคะ ในทุกๆปัญหาเป็นกำลังใจให้นะ โอเคสำหรับการอ่านไพ่ของชาวราศีกุม ในเดือนมีนาคมนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นของราศีอะไรหรือว่าธาตุอะไรก็ฝากติดตามด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ส่วนดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย